สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเมิงนี่จ้ะ ต้นงาเด้อค่ะ อันนี้เป็นงาดำ นี่เขากำลังจอดอกค่ะ นี่นี่สูงแฮงค่ะพี่น้องไผบ่เคยเห็นหน่วยงาเดี๋ยวสิพามาเมิงหน่วยงาจ้ะ นี่จ้ะคือหน่วยเขา นี่เป็นหน่วยงาเพิ่งติดยังอ่อนๆอยู่จ้ะยังบ่ทันได้แก่ อ่าผู้ใหญ่บ้านประกาศ ประกาศรับบริจาคทำบุญจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะของ บ้านนอกเฮา นี่ ใหญ่คักเด้ค่ะพี่น้อง สูงพู้น สูงสิเพียงหลังคาเรือนแล้วต้นงาต้นเดียว มั่งจ้ะ ต้นงาบ่ต้นเดียวเดะล่ะสองต้นเกิดคู่กันอยู่นี่จ้ะ นี่กำลังเป็นดอก เดี๋ยวเขาเป็นหน่วยติดเมล็ดติดเมล็ดแก่ละเดี๋ยวสิเอามาให้เมิงอีกเทื่อนึงจ้ะ อันนี้บ่ได้ปลูกเด้ค่ะ ปลูกไว้ตั้งแต่พู้นสองปีที่แล้ว บ้านนี้ ที่จริงนี่หม้องนี้คือปลูกเก๊กฮวยจ้ะ เก๊กฮวยยังบ่ทันได้ใหญ่แต่ว่าต้นงาใหญ่ท่วมเก๊กฮวยละจ้ะ นั่นก็อีกต้นหนึ่ง เป็นต้นเก๊กฮวยเอ้ยเป็นต้นงาคือกันจ้ะ นี่บ่ได้ปลูกเด้บ่ได้ปลูกจ้ะ ลกถอนออก นี่ก็ต้นบักฮุ่ง พู้นจ้ะ ต้นบักฮุ่งก็ต้นงามีแต่ต้นงาจ้ะเต็มนึงอันนี้ขนาดถอนออกแล้วเด้จ้ะ เพราะว่าหม้องนี้บ่ปลูกหม้องนี้สิปลูกดอกเก๊กฮวยบาดนี้เพิ่นเกิดมาก็เลยปล่อยให้ขึ้นสองสามต้นค่ะก็ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากๆสูงท่วมหัวข้อยอีกข้อยสูงร้อยเจ็ดสิบอันนี้สูงกว่าข้อยไปอีกแบบหลายอะค่ะ อันนี้บ่แม่นสิสูงเป็นสองเมตรพู้นบ่จ้ะ เกือบเพียงเพียงหลังคาเรือนแหมพี่น้อง นี่ล่ะค่ะใหญ่คัก อันนี้เป็นงาดำเด้จ้ะ งาดำ งาโบราณบ้านเฮาเลยจ้ะอันนี้แม่ใหญ่เพิ่นเก็บในมันไว้แบบว่าก็เหมือนว่าคือเฮาเก็บในมันไว้ถ้าใช้ใส่ใส่นั่นใส่นี่ซุปีแต่ว่ามวลมันแก่ก่อนมันหล่นลงมันก็เกิดขึ้นจ้ะพี่น้อง มันเคยบ่เกิดเทื่อนึงเพราะว่าเอาดินมาถมมันสูงขึ้นแรงบาดนี้ก็เลยต้องเอามาหว่านเมื่อสองปีที่แล้วบาดนี้หลังจากหันมาก็บ่ได้หว่านอีกจักเทื่อค่ะมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆจั่งซี้เม็ดมันแก่มันหล่นลงมันก็เกิดจ้ะพอถึงน้ำมันก็เกิดนี่บ่ได้ปลูกยากงาดำเอาไว้ใส่ซุปหน่อไม้ซุปบักเขือเนาะค่ะซุปเห็ดกระด้างนี่